วันนี้ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ได้ทรงลงพระประมาภิไธยในพระราชกฤษฎีกาการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เกิดเป็นคณะแพทย์ลำดับที่เก้าของประเทศไทย คณาจารย์ผู้ก่อตั้งคณะแพทย์จนทำให้เกิดเป็นแพทย์ธรรมศาสตร์ในปัจจุบันนี้ประกอบด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์อารีวรยเสวี ศาสตราจารย์นายแพทย์ทองจันทร์หงส์ลดารม รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอัญเชิญอิสรางกูรณอยุธยา และศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์แพทย์หญิงสมบูรณ์เกียรตินันท์ โดยมีการพัฒนาปรับวางรูปแบบหลักสูตรแพทยศาสตร์ ให้สอดคล้องกับปัญหาที่เกิดจากความขาดแคลนแพทย์ในชนบท คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จึงได้จัดตั้งขึ้นโดยแนวคิดการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีโรงเรียนแพทย์ใดริเริ่มการเรียนการสอนดังกล่าว โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์อารีวรยเสวี ดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีท่านแรก ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และในขณะนั้น ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์แพทย์หญิงสมบูรณ์เกียรตินันท์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาล และมีศาสตราจารย์นายแพทย์เปรมบุรี ร่วมเป็นที่ปรึกษาช่วยผลักดันและปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนแบบที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน สำหรับการปรับปรุงรูปแบบหลักสูตรการเรียนการสอนแบบ พี บี แอล ก็มีศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมวราวิทย์เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนา นอกจากนั้นในการเรียนการสอนช่วงปีแรก มีคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดี และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมาช่วยดำเนินการสอน คณะแพทยธรรมศาสตร์ได้ดำเนินการเรียนการสอนมาอย่างต่อเนื่อง และได้พัฒนาหลักสูตรต่างๆ จนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุชาติอินทรประสิทธิ์ ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งคณบดีคนที่สอง เมื่อเวลาผ่านไป คณะแพทย์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก็ยังคงได้รับความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่าน มาร่วมกันพร่ำสอนนักศึกษาแพทย์โดมให้มีคุณภาพ คณะแพทย์มีการเติบโตไปพร้อมกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ตลอดการย่างก้าวของคณะแพทย์และโรงพยาบาล ซึ่งจัดเป็นคณะทางสาธารณสุขคณะแรกของมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ก้าวย่างที่สั่งสมตั้งแต่หินก้อนแรก ผ่านอุปสรรค ความเปลี่ยนแปลงและความยากลำบากมาตลอดสองทศวรรษของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็ด้วยความตั้งใจ ความเสียสละ และความอุตสาหะ รวมถึงความรักในการเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ของท่านอาจารย์ที่เป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญยิ่งของคณะแพทยธรรมศาสตร์ ในวันนี้พวกเราเหล่าศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน อาจารย์แพทย์ และเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกคน ขอแสดงมุทิตาจิตต่อท่านอาจารย์ผู้มีคุณูปการต่อคณะมาโดยตลอด ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ ที่ทำให้คณะแพทยธรรมศาสตร์มีก้าวย่างที่ดีจวบจนปัจจุบัน
ก็ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ ที่อาจารย์ทำให้มีคณะแพทย์ แล้วก็เลยทำให้มีพวกหนูเกิดขึ้นมาได้ ถึงทุกวันนี้นะคะงง
แก ของให้อายุยังยัง วิธีการ
หนูมากราบสวัสดีค่ะอาจารย์
เป็นไงยังไม่ วรวรรณชาญชัย ไม่มีใครแก่หลายคนนะ
ชัยยศประทิน
เออ
อันนี้เป็นของ
ค่ะ
รุ่นหนึ่งผมจำได้
ของแผนแผนไทยครับ
ค่ะ
ตอนมีอาจารย์ใหม่มาแยะไหม
เยอะค่ะอาจารย์ตอนนี้เราขยายกว้างมากเลย
เยอะฮะ อืม
หลายสาขา
เวชศาสตร์ชุมชนเดินได้ดีไหม
ดีค่ะมีอาจารย์ในสาขาเฉพาะ
ดี เอ่อตอนนี้ ใครเป็นคนเป็นสีอยู่
อาจารย์เพ็ญศรียังอยู่ค่ะอาจารย์ค่ะ
เป็นสีกวีวงศ์อยู่ แล้วจิรดา
จิตรดาเป็นฉุกเฉินค่ะเป็นเวชศาสตร์
ฮะ
เวชศาสตร์ฉุกเฉิน
เอางั้นนะอ๋อ
ค่ะเป็นอย่างนั้น
มันก็ไม่เป็นไรอะฉุกเฉินเลยมันมันอันเดียวกันนะแต่มัน
ค่ะ
emphasize แต่ละอันนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ตั้งแต่เวช ผมคิดว่าเวชศาสตร์ส่วนตัวเนี่ย เวชศาสตร์เอ่อ family planning เวชศาสตร์ฉุกเฉินเอ่อจนกระทั่ง population medicine เนี่ยมันก็อันเดียวกันนะ
ค่ะ
มัน emphasize อยู่ตรงไหนใช่ไหม
ค่ะ
เออ ก็ดี
สวัสดีค่ะ
หนู อรวรรณรุ่นที่หนึ่งค่ะอาจารย์
วันที่หนึ่งรุ่นที่
ผมปกป้องรุ่นสิบหกครับ
วันที่หก โอเค
อันนี้ของแผนไทยค่ะคณะแพทย์แผนไทย
แผนไทยค่ะ ค่ะโอเค
คณะแผนไทยเนี่ยอยู่ในคณะแพทย์เรา
อาจารย์สมบูรณ์ยังอยู่ป่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์สมบูรณ์ยังผู้ดูแล
ฝากถึงอาจารย์สมบูรณ์ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์สมบูรณ์ยังทำงานอยู่ค่ะอาจารย์
ใช่ทำงานนะ
ค่ะ
เราก็ไปดูเฉพาะเคสยากๆเคสเก่าๆนิดหน่อย
ไม่เลยค่ะอาจารย์ดูแลแต่แผนไทยอย่างเดียว
แผนไทยอย่างเดียวโอเคก็ดีฮะ
ใช่ค่ะก็เลยไม่ได้เข้า
สอนแผนไทยด้วยโหระพา นี่โหระพา เยอะหมดเลย นี่มะเขือนี่ <laughs> นั่น
แล้วก็
มะละกอมาวัด ในนั้นก็มีบัวในสระด้วยแล้วมีบัวที่เป็นวิกตอเรียด้วย
อืมมวยใหญ่
อย่าง บัวใหญ่เขาก็เขาก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ